สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้สถานีบ้านพระพรมีคำหนุนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ เรื่องอวดอะไรก็ไม่สู้อวดพระเจ้า ในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่สิบสี่ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าไม่ขออวดอะไร นอกจากเรื่องกางเขนของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ซึ่งโดยกางเขนนั้นโลกได้ตายจากข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ได้ตายจากโลก บนโลกใบนี้ในยุคสมัยนี้เต็มไปด้วยการแข่งขัน ผู้คนมากมายสามารถทำทุกอย่างด้วยกำลังและสติปัญญาของตนเอง เพื่อให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะสถานะทางสังคม ซึ่งจะเห็นได้จากโซเชียลมีเดีย คนมากมายลุกขึ้นมาทำให้ตนเองเป็นที่รู้จักในสังคม ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศและทั่วโลก ซึ่งต่างก็โอ้อวดและแข่งขันกันเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ แต่คนของพระเจ้าไม่ใช่แบบนั้น คนของพระเจ้าลุกขึ้นมาประกาศพระกิตติคุณแห่งไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เพื่อให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของคนทั่วโลก แต่ก็มีหลายครั้งที่คนของพระเจ้าเผลอตัวเผลอใจ ใช้เหตุผลนี้มาเป็นการแอบแฝง เพื่อผลักดันตนเองให้ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นที่นับหน้าถือตาแก่คนอื่น เพื่อให้คนอื่นมายกย่องตนเอง โดยใช้พระกิตติคุณในทางที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเราทุกคนต้องระมัดระวังตัวเองให้ดี ที่จะไม่เผลอไผลไปทำสิ่งนี้ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่า ถ้าใครจะอวดก็จงอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด เพราะว่าคนที่ยกย่องตัวเองจะไม่ได้รับการรับรอง แต่คนที่พระเจ้าทรงยกย่องต่างหากจะได้รับ ในบริบทนี้พระเจ้ามีพระประสงค์ไม่ให้เราเอาเยี่ยงอย่างคนในยุคนี้หรือในยุคหน้า ซึ่งจะเป็นยุคที่ชั่วร้ายมากกว่าเดิม เพราะพวกเขามักจะอวดตัวเอง อวดในความเก่งกาจของตัวเอง อวดในสติปัญญาของตัวเอง และคนเหล่านี้พระเจ้าจะทรงเหยียดพวกเขาลง แต่พระเจ้ามีพระประสงค์ให้เราประกาศ คือประกาศในความรักและการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ ประกาศในความแสนดีของพระองค์ ซึ่งเราเองที่เป็นคนบาปหรือเคยเป็นคนบาป ต่างก็ไม่สมควรที่จะได้รับในสิ่งนี้จากพระองค์ด้วยซ้ำ และการประกาศหรือการโอ้อวดในเรื่องของไม้กางเขนของเรานั้น ก็เพื่อที่จะนำคนอีกมากมายที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าให้มารู้จักกับพระองค์ และได้รับความรอด และเพื่อที่คนที่เคยหลงหายไปจะได้กลับใจมาหาพระเจ้าอีกครั้ง พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทุกคนนั้นตายต่อเนื้อหนังและตายต่อโลกนี้ เพราะมันง่ายมากที่จะถูกกลืนไปกับความต้องการของเนื้อหนัง และสิ่งล่อลวงของโลกใบนี้ ดังนั้นเมื่อเรารับไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ไว้ในชีวิตแล้ว เราต้องปฏิเสธเนื้อหนังและโลกนี้ อย่างคนที่ตายต่อพวกมันและมีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์แล้วจริงๆ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองได้กล่าวไว้ว่า เพื่อเราผู้มีความหวังในพระคริสต์ก่อนผู้อื่น จะอยู่เพื่อยกย่องพระเกียรติของพระองค์ เพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวังที่จะไม่อวดตัวเอง แต่อวดเรื่องไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์อย่างถูกต้องกันนะคะ